Damn, Sosa. You going crazy.
โบลิ่งเนี่ยชอบกินไก่ แต่โบลิ่งเนี่ยไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆกินแต่
กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผม TeeCross GamePlay วันนี้อยู่ในรายการ ครัวไรมึงนะครับผมโอ้โหก็ อาทิตย์แรกรอบแรกเราทำอะไรไปนะ ไก่ทอดโค้กแล้วก็อาทิตย์ที่สองเป็น ปลากระป๋องฟูอาทิตย์นี้ อย่างที่ผมบอกว่าเกริ่นไว้แล้วว่าจะทำอะไรคือ ไก่ KFC ที่ผู้พันเซนเดอร์เขาทำเองก็คือ อันนี้ขอเล่าประวัติก่อนนะผู้พันเซนเดอร์เขาทำไก่ KFC ประมาณ 1,009 ครั้งแต่พอ 1,000 ครั้งที่ 10 เนี่ยก็คือออกมาเป็นไก่ KFC เลยแต่เราไม่ได้ทำแบบถึง 1,009 ครั้งหรือ 1,010 ครั้งที่แบบว่าเอาสูตรเขามาแต่มันเป็นสูตรที่ คล้ายๆเขาตายตัวคล้ายๆเขาผมก็ได้เอามาแล้ว ส่วนองค์ประกอบมีอะไรบ้างส่วนผสมมีอะไรบ้างไปดูกันเลยเอาละครับก็ส่วนผสมก็จะมี แป้งทอดกรอบหรือใครใช้แป้งอะไรก็ได้แต่ผมใช้แป้งโกกีเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะ แล้วก็จะใช้ อะไรอะกระเทียมป่น ผงปรุงรสกระเทียมป่นหรือใครจะใช้กระเทียมแล้วก็มาโขลกเอาแล้วแต่ แล้วก็จะมีพริกไทยพริกไทยนี้จะผมใช้เป็นพริกไทยดำกับพริกไทยขาวรวมกัน แล้วก็จะมีผงปาปริก้ากับบาร์บีคิวแต่สูตรที่ผมเคยเห็นมานะบางคนเขาใช้ปาปริก้าแต่ผมมาจะเอาปาปริก้ากับบาร์บีคิวรวมกันอย่างละนิด เดี๋ยวตัดไปตอนใส่ส่วนผสมเลยก็ผมก็จะเอาถ้วยมา ผสม บาร์บีคิว ไป1ช้อนโต๊ะ เมื่อกี้เห็นในกล้องไม่ต้องสงสัยนะแฟนผมมันเอาอะไรไปกินของมันไม่รู้ ผมก็จะเอาช้อน ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ผงบาร์บีคิว เอาที่พอประมาณเท่าจำนวนไก่นะ นี่เยอะเกิน นี่ผมจะใช้ประมาณนี้ครึ่งหนึ่งครึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็เอาไปทำเมนูอื่นด้วยแหละ เฮ้ยดูแลเมนูอะไรดีพิซซ่าต่อไปเอาพิซซ่าดีกว่า หาเมนูยากๆมา ในครึ่งช้อนโต๊ะนะ อันนี้ผงบาร์บีคิวครึ่งช้อนโต๊ะ ครัวผมสะอาดดีนะบอกก่อนนะ ไม่สกปรกสุขอนามัยนะครับผมแล้วอย่างหนึ่งคือผมทำกินเองด้วย เดี๋ยวไก่ผมจะมาบอกว่าใช้ไก่อะไรมั่ง เดี๋ยวผมขอตัก กลิ่นฉุนซะไม่มี
ทำไมเธอไม่ใช้กรรไกร
ขี้เกียจ ผงปาปริก้าก็ เฮ้ยมันเยอะเกินไปเหรอวะ มึงเปิดซองดีใหญ่ๆ ผงปาปริก้าก็ครึ่งช้อนโต๊ะสีไม่เหมือนกันมากเลยอ่ะ สีเหมือนกันป่ะเธอ
นิดนึงคล้ายๆกันนิดนึง
ไปดูดิเธอลองไปดู ลองไปดู
สีอโนจะเข้มกว่าหน่อยนึง
เหมือนกันปะ
คล้ายๆกัน
คล้ายกันเลยนะ
อืม
หรือเหมือนกันเลย แต่กลิ่นคนละกลิ่น เธอได้ยินเสียงทอดอะไรก็คือแฟนผมทอดหนังไก่ไว้นะ เฮ้ยแต่สีปาปริก้ามันจะส้มเข้มส่วนบาร์บีคิวมันจะออกเหลืองๆส้มๆเหลืองๆ ผมก็ จะเอานี้คลุก ผงบาร์บีคิวกับบาปริก้าคลุกให้เข้ากัน ผมอาจจะไม่ได้เตรียมอะไร 100% นะ ไก่ก็จะมีอกไก่ที่ผมมาหั่นอันนี้อกไก่ตอนแรกมันชิ้นใหญ่กว่านี้แต่ผมเอามาหั่นจะทำ ไก่ไร้กระดูก แล้วก็น่องไก่ผมจะใช้2น่อง แล้วก็เอ้ย3ดิน่องไก่ผมจะใช้3เอ้ยไม่ใช่2 2หรือ3วะ2แล้วก็จะใช้ปีกไก่อันนี้เป็นปีกไก่1ชิ้น แล้วผมก็จะเอาแป้งใส่ถ้วยแล้วก็ เมื่อกี้แปลถ้วยมาเพื่อเตรียมใส่เดี๋ยวนี้จะใส่น้ำผมไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะในกล้องเห็นไหม ตัวนี้ใส่น้ำถ้วยนี้ใส่แป้งแล้วนี้ก็จะมาไว้ใส่ไก่ ผมลืมไปว่าต้องใส่อันนี้ไปด้วย ไม่ถึงประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน แกะ กรรไกรก็มีไอทีเอ้ย กรรไกรก็มีเดี๋ยวผมจะตัด กรรไกรก็ใช้ยากใช้เย็นเลย อุ้ยลงถ้วย
กรรไกรไม่คม
ผมก็จะเอาผงกระเทียมเนี่ยใส่ไปรวมในผงปาปริก้า นิดนึงไม่ได้เยอะมากเดี๋ยวผมให้ดูในกล้อง ประมาณนี้แล้วแต่ตั้งแต่ประมาณช้อนชาได้ ประมาณ1ช้อนชา แล้วก็กลิ่นผงกระเทียมหอม ผงกระเทียมหอมมาก เฮ้ยใส่ลงไปอีกดีป่ะเธอใส่ลงไปอีกไหมเพราะกลิ่นมันหอมลองดมดู ใส่อีกอะ ใส่อีกไหม
เมื่อกี้เธอใส่ไปเท่าไหร่
ช้อนชา
ใส่อีกช้อนหนึ่ง หน่อยนึงนะระวังเค็ม
มันเค็มบ่
จะบอกว่าอันนี้มันจะมีส่วนผสมอย่างอื่นมาด้วย
คือ
ลองชิมมันจะออกเค็มๆหน่อยๆ
ไม่รู้อะช่างแม่งกระเทียมก็เค็มอยู่แล้วอะ แล้วก็พริกไทย
ไม่
จะใส่ประมาณไม่หมดนี่นะถ้าหมดนี่ก็ไม่อร่อย แล้วแต่สูตรแล้วแต่ใครใครแล้วแต่ เพราะกระเทียมนี้ผมก็ไปตามมาเองด้วย เยอะเยอะเยอะประมาณนี้
รสชาติมันจะเหมือนเครื่องปรุงมาม่า
อ๋อ ผมก็จะเอาส่วนผสมพวกนี้ มาคลุกเคล้า เข้ากัน เดี๋ยวจะให้แฟนผมเอาเธอ เอาน้ำใส่นี้ ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวบอก
ต้องเป็นน้ำเย็นนะทุกคน
น้ำอุ่นก็ได้
น้ำอุ่นแป้งมันจะไม่แตก
น้ำร้อนไป พอ โอเคผมก็จะเอาส่วนผสมเนี้ยที่ผมบอกไปผสมเข้ากัน มาถึงตัวหลักอุ้ยเคียพริกไทยตกใส่นี่ช่างแม่งไม่เป็นไร อาจจะมีคำหยาบนะช่องผมมันไม่ได้เน้นแบบว่าเรียกว่าไง
กรรไกรจ้ะ
ตัดตรงนี้ ตัดเฉียงดิ พอ ใหญ่เกิน อันนี้ผมก็จะเอาแป้งผสมน้ำหน่อยนึงเพื่อให้แป้งมันเหนียว แป้งมันเหนียวแล้วให้แป้งมัน ให้แป้งมันก่อไก่ ให้ไก่ก่อแป้งแป้งก่อไก่ไม่รู้อะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้เราก็จะใส่แป้งเยอะหน่อยเพื่อเอาแป้งมาคลุกผมจะ เอาไก่มาคลุก กับแป้งประมาณ 2-3 รอบ อันนี้ผมก็ล้างมือนะผมไม่อยากใช้มือขวามือขวาผมเอามือขวาผมไปเล็บกลัวมันจะสกปรก ผมก็จะเอาแป้งผสมน้ำอย่างที่ผมบอกไป ผสมน้ำเอาแป้งละลายน้ำให้มันละลาย ไป จนมันเหนียวใครจะใช้ช้อนหรือก็ได้แต่ ผมใช้มือง่ายกว่ามือสะดวกกว่า เดี๋ยวต้องให้แป้งมันเหนียวเหนียวหน่อยไม่ได้เหนียวแบบเหนียวเหนอะนะเอาให้มันเหนียวนิดนึง เธอใส่แป้งมาให้หน่อย มือเริ่มไม่ว่างละมือเริ่มเลอะละ นู่นแป้งนู้น ใส่มันนิดนึงเฮ้ยเอ้ยพอ
เชื่อหัวเรื่องสี
ไปเอาน้ำมาใส่อะ มันแชร์ไอ้มันในนี่มันเหนียวไปเอาน้ำมาใส่เลย
พี่คนให้เข้ากันก่อน
มันเหนียว
เออน่า
ไปเอาน้ำมาใส่ ใส่อีก พอ โอ้เหนียวเลย โอ้ตายแล้ว แต่สูตรที่ผมไปดูสูตรคนอื่นมาเขาจะเอาน้ำเปล่าน้ำเปล่าเปล่าเลยแบบไม่ได้ผสมแป้งอย่างนี้แต่ผมอาจจะเป็นผสมแป้ง แล้วก็ ผมไปดูหลายสูตรมามากมากเลยทั้งใน YouTube ขึ้นได้ไหมขึ้นได้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แต่หลายๆช่องที่ผมไปดูมา ทั้งของ
ใส่อีกหน่อยไหม
โอฮาน่าของบีเดสกาแล้วก็ของเอ้ยพอแล้วของหลายๆแต่หลายๆช่องอ่ะ ต้องคนให้แป้งมันแตกนะแป้งมันแตกปุ๊บแล้วก็เนี่ยให้มันเหนียวๆเนี่ยไม่ต้องให้มันเหนียวมากนะ ให้มันแบบว่าให้เหมือนมันก่อไก่ได้อะ ที่ผมลืมนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมส่วนผสมแบบเนี้ย ผสมกับแป้งแล้วผสมไก่ด้วยเอานั้นคลุกให้เข้ากันแล้วมาใส่ไก่ ผมลืมบอกต้องเอาปาปริก้าบาร์บีคิวกระเทียมป่นกับพริกไทยอ่ะมาใส่ไก่ด้วยลืม ต้องเตรียมไว้2ชุดชุดหนึ่งใส่แป้งชุดหนึ่งใส่ไก่ อ่ะแล้วก็มาใส่ไก่ ใส่มาทีนี้ก่อน แล้วก็คลุก หรือใครจะหมักไว้ก็ได้นะแล้วแต่ผมไม่น่ามีเวลาเพราะว่าเดี๋ยวไปข้างนอกอีกด้วยอ่ะใส่มาอีก คลุกให้มันเข้าเนื้อแต่ถ้าใครอยากให้มันอร่อยแล้วเข้าเนื้อ หมักไว้สัก12ชั่วโมงหรือวันหนึ่งได้ยิ่งดีแต่ของผม แป๊บเดียว อ่ะใส่ไอ้อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวคลุกให้มันเข้ากันใส่อีก ให้เอามันออกสีแบบว่าใครเคยกิน KFC อ่ะแล้วแกะหนังออกมาดูอ่ะมันจะสีแบบว่ายังไงเธอประมาณสีนี้เธอใช่ปะที่เราเห็น เทมาให้หมดเลย โอเคเดี๋ยวให้แฟนผมไปดูหนังไก่ก่อนหนังไก่กินหนังไก่มันในนี่แล้ว เดี๋ยวผมมาทำต่อเธอไปดูหนังไก่เลยแฟนผมมันทอดหนังไก่ไง มันอยากกินหนังไก่แล้วกลิ่นเหมือนไหม้ด้วย ถ้าเกิด YouTube มีได้กลิ่นเทคโนโลยีมันสามารถได้กลิ่นได้นะ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมาก กลิ่นที่ผมหมักเนี่ยหอมมาก กลิ่นหมักไก่เนี่ยหอมมาก นี่นะเราหมักให้มันเข้าหมักแรงๆบีบแรงๆเลยก็ได้ บีบแรงๆได้ยิ่งดี ขั้นตอนแรก ผมก็จะเอาแป้งถ้าในกล้องเห็นนะผมจะเอาแป้งมาเอาไก่มาคลุกกับแป้ง ไก่คลุกกับแป้งเสร็จปุ๊บ ไก่คลุกกับแป้งนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใครทำยังไงก็ได้แล้วแต่คุณแล้วแต่คุณเลยแล้วแต่คุณถนัด แต่ผมจะทำอย่างนี้ ติดมือด้วย <laughs> ติดมือด้วยดีเว้ย ติดมือติดมือได้ยิ่งดีนะเพราะว่าจะไปทำเป็นในนี่ให้มันก่อไก่ได้ โอเค ผมก็จะคลุกแล้วก็ไปชุบกับแป้งไอ้นี่แป้งที่ผสมน้ำ ปึ๊บ ชุบเสร็จปุ๊บ เอากลับมานี่ แล้วก็ให้มันคลุกกัน อันนี้หนึ่งรอบแล้ว หนึ่งรอบแล้วนะอันนี้จะเป็นหนึ่งรอบแล้วอันนี้คือหนึ่งรอบ โอเค อันนี้จะเป็นหนึ่งรอบนะหน้าตามันจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะ หน้าตามันจะเหมือนเรียกว่าไก่ KFC ที่ยังไม่ลงไปทอดนะ เดี๋ยวไปรอบที่สอง รอบที่สองโอ๊ยเหนียวมือ รอบที่สองไป ชุบแป้ง ชุบให้มันหมดเลยนะแล้วขึ้นมาสลัดสลัดสลัดแล้วก็รอบสองนี่ไป ใครคิดว่าทำเยอะแล้วแป้งไม่พอก็ใส่ส่วนผสมไปตามเท่าเดิมได้นะ เหนียวมือติดมือด้วยดีเว้ย นี่นะมันจะออกมาเป็นดีแบบนี้ <laughs> ออกมาเป็นดีแบบนี้ แป๊บนึงเดี๋ยวติดมือ ติดมือติดมือมากแง่ อะไร เนี่ยใส่นี่ไงแป้งที่ชุบแล้วทำไม
ไม่ใส่จาน
พอชุบเสร็จแล้วใช่ไหม มันจะ ต้องชุบให้ทั่วๆนะชุบแป้งให้ทั่วๆเลย นี่พอชุบมาแล้วมันจะรูปร่างเป็นอย่างนี้เดี๋ยวให้แฟนผมมาดู เสร็จยังเธอตรงนั้นอะ
แป๊บนึง
ฮะ
แป๊บนึง
คลิปนี้อาจจะยาวกว่ารอบที่แล้วนะนี่รูปร่างมันจะเป็นอย่างนี้ นี่เธอนี่รูปร่างมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เหมือนไก่ KFC ที่ยังไม่ทอดมันจะทอดออกมาแล้วแบบสีสวย อันนี้ก็จะมาใส่นี่ อันนี้จะเป็น เรียกว่าไงอ่ะ ไก่ไร้กระดูกที่เขาทอดกัน
A few moments later.
ครับก็ผมได้เอาไก่ชุบแป้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้แต่ละสีจะไม่เหมือนกันนะว่า แป้งเติมลงไปหลายรอบถ้าเกิดใครเห็นในคลิปนะเดี๋ยวผมมาให้ดูตอนที่ speed คลิปนะอ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่ทอดไก่กันเลยเพราะว่าน้ำมันผมว่าได้ตั้งไว้ที่เรียบร้อยแล้วไป แล้วครับผมก็ได้ตั้งน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเอาไก่ลงมาทอดผมจะลองดูหน่อยนะว่าน้ำมันมันได้ยังเดี๋ยวจะเอาไก่ลงมาทอดชิ้นนี้ มีเกล็ดนมมีเกล็ดแป้งลงไป ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ก็สูตรเนี้ยมันไม่ตายตัวนะอย่างที่ผมบอกไปว่าใครเอาไปทำตามได้หรือยังไงก็ได้แล้วแต่นะ แต่บอกเลยว่าออกมาเป็นไก่ KFC แน่ๆเธอเอาตะแกรงเนี้ยไป ล้างเอาอันนี้ออกก่อน เนี่ยเอาเศษนี้ออกก่อน จะต้องก้มขนาดนั้นก็ได้ โอเคเท่านั้นแหละ โอเคมาผมว่าจะลง เอาไก่ลงไปทอดสักชิ้นนึงดู ยังไม่ได้ เดี๋ยวรอก่อน หาที่วางก่อน หาที่วาง โอเค บ้านผมก็ประมาณนี้แหละใครอยากยังไงก็แล้วแต่ เมื่อกี้มันตัดนะ อะไรหมายเลขอะไรนะ
หมายเลขขายสินค้าก็คือเหมือนหลอกลวงอะไรประมาณนี้
อ๋อ call center
อืม
call center โทรมาแล้วมันตัดนะเมื่อกี้นี้ ไม่รู้มันตัดไปตอนไหนนะแต่แฟนผมเพิ่งไปดูหลังกล้องเมื่อกี้ก็คือแฟนบอกว่ามันตัดไป EP นี้เหมือนจะเป็นนานปะ EP นี้นานนานกว่าไก่ทอดโค้กไหมหรือพอๆกัน
นานกว่า เพราะว่าเกือบ3 ชั่วโมงได้ตั้งแต่บ่ายโมงตอนนี้บ่ายสองเท่าไหร่ บ่าย 2:15นะทุกคน
<laughs> เดี๋ยวเธอหาจานมาใส่ไก่หน่อยจะได้เรียงสวย
อันนี้ไม่ใช่จานนะอันนี้จาน
มุกอะไร
<laughs> ก็จานมันใหญ่ไง
มุกอะไรอะ
มันไม่ใช่จานมันคือจาน
5 บาท 10 บาทก็เอาอะ
มุกแม่หาพาคนอื่นเครียดด้วยทุกคน
ตัวเองเล่นเองแท้ๆ เดี๋ยวอันนี้วางก่อนเนี่ยไอปีกอันเนี้ย
A few moments later.
อ่ะอันนี้คือเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้หนูแอบชิมไปแล้วหน่อยหนึ่ง
อ่ะลองชิมหน้ากล้องอีกชิ้นหนึ่งไปวางก่อนไปวางแล้วก็หยิบมาชิ้นหนึ่งที่เขาบอก หันหลังให้กล้องอีก
แป๊บนึงสิ ทีนี้แล้วกัน
เอาไก่ไร้กระดูกอ่ะนั่นแหละไก่ไร้กระดูกลองชิมดู
ที่ได้ยินว่าพูดบอกว่าแป้งมันอะไรนะ
หนา
ไม่ใช่
ไม่สุก
เออ อันนี้ทำการทอดใหม่แล้ว ลงไปทอดใหม่อีกครั้ง
สีให้ดูข้างใน ให้หันกล้องให้ดูข้างในดิให้ดูไก่ข้างใน ข้างในนี่ทางนี้ ออกห่างๆหน่อย
นะ
กล้องมันไม่แสงไม่โฟกัส เป็นไงเหมือนไก่ KFC ป่ะ
คล้ายๆอ่ะ
คล้ายๆอ่ะเต็ม10ความให้เหมือน KFC เต็ม10เท่าไหร่
ค่ะ
อ่ะเอาดีๆ
กับความกรอบอะได้อยู่
แต่รสชาติไม่เหมือนใช่
แต่รสชาติไม่เหมือน อันนี้มันจะออกหวานไปหน่อยนึงเพราะเราไม่ได้ปรุงอันนี้ป่ะ
ไม่ได้ใส่น้ำตาล
เหมือนมันออกหวานไง
อ๋อใส่ตอนแรกก็ไอ้นั่นแรกใส่น้ำตาลใช่ป่าวะ
เธอไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยแต่ว่า
เฮ้ยน้ำตาลวางอยู่นู่น
ใช่
ใช่ป่าวะหนึ่ง
อะ
ใช่น้ำตาลวางอยู่นู่น มาเดี๋ยวขอชิม
มันจะออกหวาน
จะมีกลิ่นพริกไทยตีขึ้นมาหน่อยนึง แล้วความเป็นเหมือนแบบว่า ของ KFC อ่ะมันจะมีแบบพริกไทยพวกปาปริก้าบาร์บีคิวอะไรพวกเนี้ยอร่อย
น่าจะใส่พวกรสดีหรือว่าน้ำปลาตัดหวานไปหน่อยนึง
น้ำปลา แต่เพื่อ
ความเค็มไงเพิ่มให้มันเค็มหน่อยนึง
น้ำเกลือไง
หรือว่าใส่เกลือก็ได้แล้วแต่คนชอบ
แต่ว่า วางก่อนอร่อย ก็ คลิปนี้ทำได้เท่านี้ละแต่คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรลองมาดูกัน อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ TeeCross GamePlay ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมบ๊ายบาย See you day next time see you again.
เขียวผมเหลืองบริม่วงครับจ้า โบลิ่งเนี่ยชอบกินไก่ แต่โบลิ่งเนี่ยไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็น